พี่วินไปไหนอะ
ไป test drive ไง9โมงอ่ะ10โมงนัดไว้10โมงอ่ะยังไม่ได้ออกเลยเนี่ยนครปฐมอ่ะไปเลยนะไปด่วนเลยเร็วยังไงวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไป test drive เจ้า CLS 220D AMG Premium นะครับ ที่นครปฐมกันนะครับพอดีมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับทางเพจผมเองนะครับติดต่อเข้ามาสนใจรถรุ่นนี้มากแต่ว่าติดเรื่องการใช้งานนะครับว่าเฮ้ยเขาจะใช้งานเหมาะกับเขาไหมนะครับแล้วรถเนี่ยรถจริงๆเขาไม่เคยเห็นเขาเห็นแต่ในคลิปนะครับก็เลยวันนี้จะพารถจริงไปให้เขาดูนะครับว่าเขาจะชอบจริงๆไหมนะครับแล้วเหมาะกับการใช้งานที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นครปฐมเลยครับ โอเคก็เดี๋ยวจะถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับ มา แล้ว โอเค โอ้ใหญ่มากเลยนะครับน่าจะเป็นโรงงานเกี่ยวกับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดแสงแขครับ โรงงานเกี่ยวกับทำหมูเนี่ยแหละครับ กำลังขับมาละ โอเค โอเค ก็ตรงรุ่นครับตรงสี ภายในแดงเหมือนกัน
ตัวนี้เลยเหรอ
ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ครับ
อันนี้มันไม่ใช่ป้ายแดงไง
ตัวนี้ไม่ใช่ป้ายแดงครับตัวนี้เป็นรถ test drive ครับ ไม่ใช่คันนี้ครับเฮียถ้าคันใหม่ครับอันนี้เป็นรถ test drive เฉยครับ
อ๋อเป็นคันใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้ขับมาให้ดูเฉย
ใช่ให้ดูไม่ได้คันนี้ครับ
แต่ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยรุ่นนี้เลยตรงรุ่นตรงสีครับ สีขาวก็จะมาพร้อมกับเบาะแดง two-tone ครับ
ก็สวยดีใหญ่
ใหญ่ก็ถ้าใช้ซีรีส์5อยู่ก็ใหญ่เท่ากันครับแต่ว่าทรงมันจะสปอร์ตกว่าตรงที่ว่า ลักษณะมันจะเป็น
เดียว
คูเป้ที่เป็น4ประตูออกมาครับ ก็จะมีความต่างกันอยู่
ขอดูเครื่องหน่อยนะ
ได้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ครับมันจะอันนี้จะปึ๊บ
นี่ดีเซลล้วน
ดีเซลล้วนครับดับแล้วครับดับแล้วครับ ไอ้รถพวกนี้ถ้าความร้อนมัน ยังไม่ถึงจุดที่มันจะต้องดับเครื่องอ่ะเครื่องจะดับแต่ว่าพัดลมจะทำงานก่อน
พัดลม พัดลม ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
BM
ก็จะเหมือนกัน แล้วก็กระโปรงหน้าเฟรมตรงนี้ครับเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด ไม่ใช่เหล็ก ลด การกระแทกอะไรพวกนี้ครับ
ผมจะลองฟังเสียงเครื่องดังป่ะ
ได้ครับ
เราเคยใช้อยู่จอมก่อนใช้ C300 ไง มันเล็ก
ประมาณนี้ครับถ้าปิดฝาโปร่งก็ไม่ได้ค่อยได้ยินแล้วก็ถ้านั่งในรถแทบไม่ได้ยินเลยครับ
อืม ทำไมให้เจอ
หรือจะลอง test ได้ก็ได้นะครับ
เลย
ไหนแล้วรถมาแล้วเฮีย
นะ
เน็ตรถมาแล้วลอง test ได้ดู
<laughs>
ด้านหลังก็เวลานั้นก็เตะเปิดได้ครับแต่ว่ากุญแจไม่ได้อยู่ที่ตัวก็ใช้กดเอา
แล้วถ้าเกิดไม่เตะอ๋อกดตัวนี้
ก็ตัวนี้ได้กล้องก็จะซ่อนอยู่ในนี้
อืม อืม
ครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างครับ แต่อาจจะมีข้อจำกัดเพราะด้วยดีไซน์ครับอาจจะไม่เหมือนรถซีดาน
ใช่ใช่
ครับแต่ก็ถือว่าลึกอยู่
สวย อืม
อะไรก็เป็นตัวใหม่แล้วหน้าจอก็เป็นสัมผัส
เกียร์มือ
Apple CarPlay มีคือสามารถดูแมปได้เสียบเข้ามือถือได้เลยครับ แล้วก็ เราอยากจะดูสถานะรถเราดูผ่านมือถือได้เลยรถล็อกไหมรถสตาร์ทอยู่รถอยู่ที่ไหน หารถได้จากมือถือได้เลย
อืม ตอนนี้เชื่อมได้เลย
เชื่อมได้เลยครับ แล้วก็การเปิดประตูการเปิดล็อกรถเนี่ยเราจะสั่งงานผ่านมือถือเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตความหมายคือถ้าเราอยู่กรุงเทพรถเราอยู่นี่เราจะเปิดก็ได้จะให้ลูกเอาไปเก็บเอาของในรถได้เลยแล้วก็ล็อกผ่านมือถือได้เลย
อืม อืม
นะครับ
ลองดูก่อนเหมือนกับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
นะ
มาข้างในรถกันแล้วนะครับ
โอ้โหกว้างว่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรา คาดเข็มขัดกันก่อนเลยครับ เริ่มแรก เราจะไป test drive กันนะครับเดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อนไหม
อืม โอเคไหนล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมัน
ไม่เลยนะ
ติด
ปรับเบาะให้เหมาะสมนิดนึง โอเคครับเกียร์อยู่ที่มือเหมือนเดิมโอเคครับลูกค้าเคยใช้เบนซ์อยู่แล้วครับอันนั้นก็การขับขี่ก็เลยไม่ได้ยาก
ขี่ ปุ่มเบรก
นะครับปุ่มเบรกอยู่ทางด้านขวาครับด้านนี้ครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
นี่เบรก
อันนี้เบรกมือใช่ครับเรากดออกอันเนี้ยเราก็ไปได้แล้วครับ
อ๋อ โอเค โหกว้างเยอะเลย สวยมาก นี่ขนาดแค่นั่ง
<laughs> ก็รถจะมีกล้อง 360 ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ครับก็จะง่ายต่อการที่จะดูรอบคัน
ดูรอบคัน เหมือนกับ ฮุนได
ครับ
ฮุนไดมีรอบคัน
โอเค ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลเลยรุ่นนี้ แต่อาจจะ การขับขี่เนี่ยก็ต้องอาจจะปรับนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะเตี้ยกว่ารถธรรมดาอยู่สัก ครึ่งนิ้วนะครับ เพราะว่ามันเน้นความสปอร์ต
เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
เครื่อง 2,000 ครับ 2,000 เทอร์โบ
เทอร์โบด้วย
เทอร์โบด้วยครับ เป็นรถขับหลัง 184 แรงม้า
ขับล้อหลัง
ใช่ครับ ก็อาจจะไม่ได้กระชากมากนะครับเฮียแต่ว่าข้อเด่นของคือความนุ่มนวล เดี๋ยวเราลองดู ทางนั้นที่ยางมันบางเนี่ย ก็เดี๋ยวทดสอบไปตาม
ดูใหญ่แต่เรานั่งก็เหมือนไม่ใหญ่นะ
มันไม่ใหญ่
มันดูกระทัดรัด
แต่ว่าเบาะมันจะโอบดีครับ
สวย อืม
กระชับดี เวลาเข้าโค้งก็จะ ตัวเรากับเบาะมันก็ไม่ได้โยกครับเพราะมันโดนบีบไปละ
สไตล์เดียวกับ BM
แต่ว่าอย่างที่บอกครับรถมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะว่า
นะ
คือแนวคิดเขาว่าเอารถ2ประตูมาขยายให้เป็น4ประตู เพราะว่ารถ2ประตูการขึ้นลงมันไม่สะดวก อันนี้ครอบครัวจะซื้อไม่ได้
ครับ
ก็เลยเอาแนวคิดตรงนั้นมาขยายประตูเป็น4ซะ แต่ยังคงความสปอร์ตแบบรถคูเป้อยู่ ก็เลยทำให้ไอ้ segment เนี้ยของเบนซ์มันไม่ซ้ำใครสำหรับรุ่นนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นจะไม่มี segment แบบนี้ แล้วก็ใส่เครื่องยนต์ดีเซลเข้าไปอีกก็เรา ที่เรารู้กันอยู่แล้วเนอะอย่างเฮียขับซีรีส์5อยู่ก็ดีเซลก็ประหยัด
ประหยัดแล้วก็
ตัวนี้ก็ประหยัดเหมือนกัน
มันไม่จุกจิก
ตัวนี้ก็ประหยัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เทคโนโลยีของยุโรปในเรื่องดีเซลเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับมันมาสุดละประหยัดไม่จุกจิกแล้วให้กำลังม้าสูง ได้ครับเฮีย
แต่รถหรูยังว่า
ราคาตั้งมันก็4 ล้าน 4 ล้านกลางแล้วอะครับ
ไฟแดงนะ
ใช่ครับ มันแพงกว่า E-Class ไง
เมื่อก่อนมันมี CLS 350มันเดี๋ยวนี้เขาไม่
ยุคนู้นเลยยุคแรกเลยโฉม
เขาเอาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำครับโฉมสักโฉมที่แล้วอะครับ
อืม
โฉมที่แล้วแต่เป็นยุคสักปี 2012 2011 แล้วครับ
เออ อันนี้มาทำเป็น 220
ทำ 350D ซึ่งเป็นเครื่อง6สูบอันนั้นจะกินน้ำมันแต่แรงมาก
อืม เออแรง
แรงแต่ว่าเปิดเครื่องมาคือเครื่องใหญ่ไปเริ่มเลย ก็นิยมอยู่สักพักนึงแหละแต่สุดท้ายเวลาซ่อมบำรุงมันใช้ราคาสูง
ใช่
250 เลยขายค่อนข้างดีกว่า ก็เลยเลิกทำไป
มันก็ซอฟต์ลงมาหน่อยหนึ่ง
แล้วก็มาเป็นแล้วก็ตอนนี้หลังจากนั้นก็จะมาเป็นเครื่องดีเซล 2,000 หมดแต่ว่ารหัสท้ายรถอาจจะต่างกันไปเป็น 300D 2 2 220D อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ด้วยความที่ ราคามันจะโดดกว่า E-Class 5-6 แสนนะครับ มันก็จะมีความเป็นแบบ
อืม
พยายามทำภายในหรือพยายามทำการตกแต่งให้มัน luxury ใกล้เคียง S Class นะครับ
X Class X Class มันคืออะไร
S Class คือตัวที่หรูที่สุดของเบนซ์แล้ว
อืมแล้วคำว่า
นะครับ
X Class นี่ความหมายมัน
ความหมายคือเราเอาไว้แบ่งแยกในขนาดของตัวรถเป็นหลักแล้วกันครับ
อืม
เหมือนกับ C Class เริ่มต้น E Class จะใหญ่ขึ้นมา S Class จะใหญ่ที่สุด
อืม
ถ้าเป็น BM ก็ Series 3 Series 5 Series 7
อ่า
คล้ายๆอย่างนั้น แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร พอเวลาเราใส่ยนตกรรมที่เจ๋งๆอ่ะเราจะใส่ S Class ก่อน นะครับ โอเคครับ เราวนมาหนึ่งรอบแล้วครับ ขออนุญาตนิดนึงครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อ่ะ โอเคนะความคล่องตัว
แล้วจากภายนอกที่มันดูใหญ่เนี่ยเวลาขับจริงมันขับยากไหมครับ
ง่ายนะ <laughs> ก็ถึงได้บอกว่าดูข้างนอกมันใหญ่แต่เวลาขับแล้วมันเหมือนกับรถสปอร์ต
ความนุ่มนวลนะครับเฮีย
โอเคก็ได้
ได้โอเคครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับกับการ test drive ครับ ก็เดี๋ยวขอถามสัมภาษณ์ลูกค้าตรงๆเลยครับเฮียครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ test ไปแล้วเมื่อกี้นี้หนึ่งรอบ
ก็ โอเค
โอเคนะครับ
ทุกอย่าง
ความนุ่มนวล
<laughs> ก็โอเค
อัตราเร่งพอได้ไหมครับ
อืม
ครับ มี
สไตล์
ไม่ชอบตรงไหนหรือชอบตรงไหนบ้างไหมครับ
ก็ไฟฝันรถมันก็สุดยอดอยู่แล้ว
ถือได้แล้ว <laughs> คือต้องเล่าอย่างนี้ครับ
เออ
คือเจอกันในออนไลน์นะครับ แล้วก็ ลูกค้าส่งรูปมาเลยว่าต้องการรถแบบนี้เพราะว่าดูมาหลายวันแล้ว แล้วก็อยากเห็นตัวจริงนะครับ เราก็ด้วยความที่แบบ เอารถจากกรุงเทพมาเสิร์ฟให้ถึงนครปฐมเลยครับ ให้ตัดสินใจนะครับ ก็วันนี้ก็โอเคครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจจองนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับเฮีย
ครับ ครับขอบคุณ
เดี๋ยวยังไงเจอกันวันรถอีกทีนะครับเฮียครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับเฮีย
ครับ